สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนกันนะคะ บรรยากาศยามเย็น อยู่ใต้ต้นไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า รอบๆสวนมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวกัน มุมนั้นก็จะมีไก่กำลัง กินกันอยู่ค่ะ ถึงฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนฝรั่งนะคะ มีฝรั่งไร้เม็ด มีกิมจู แล้วก็ข้างหน้าเราตรงนี้มันจะเป็นสวนพุทราแต่ก่อนนะคะ พุทราสามรส ก็จะมี1ต้น 2ต้น 3ต้น หลายต้นเลย แต่ว่าช่วงนี้ คุณตาน่าจะตัดออกหมดเลยนะคะ เพื่อให้เขาแตกยอดมาใหม่เนาะ แล้วก็ปีหน้าก็จะมีผลมาใหม่ ตรงนี้เมื่อก่อนเราเคยมาเก็บลูกเยอะมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราไว้ตอนเขาเป็นอีกรอบหนึ่งก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะ มีตังก็เดินมาทางนี้ ไปอยู่อะไรตรงนี้ โอ้ อะไรของเขาเนี่ย ฮะ นี่ก็คือ ต้นมะไฟของเรานั่นเองค่ะ ดูค่ะ ตอนนี้เขากำลังเป็นลูกเขียวๆอยู่เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เหลืองทั้งต้นเลย แล้วก็ ลูกใหญ่กลมเหมือนแบบ มะไฟอะเนาะ คือเดี๋ยวใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะ ว่าตอนที่เขาสุกเนี่ยทั้งต้นนะ มันจะแบบ เหลืองอร่ามสวยงามมากๆนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเยอะมากเลยค่ะ ไม่ใช่มีแค่ต้นหรือสองต้นนี้นะ อันนี้เป็นแค่แบบมุมหนึ่งนะคะ ตรงนู้นนะคะ ข้างหลังก็จะมีอีก คือเยอะมากๆ โอ้โห ใต้ต้นมะไฟนะคะ ร่มรื่น ยามเย็นค่ะ อันนี้ยังเล็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เขาโตขึ้นกว่านี้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆค่ะ สวยมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวไว้สุกแล้วมาเก็บกันนะคะ แล้วก็มาถึงมุมนี้ค่ะ นี่ สวนส้มโอ ยังมีเหลืออยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ จำชื่อพันธุ์ไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย คือมันมีเยอะมาก มีแบบที่เป็นสีขาวๆ แล้วก็มี สีชมพูก็มีเนาะ นี่ อันนี้เขาเพิ่งจะเป็น ลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วต้นเนี้ยคือดกมากๆ ตอนนี้น่าจะยังกินไม่ได้ อ๋อ ข้างในก็มีเนาะ สวยๆนะคะ ทุกคนจะให้ดูอะไรค่ะ มะละกอ มันสุกอยู่ข้างบนต้นแล้วก็ไม่มีใครเอาไปกิน อ๋อ น่าจะมีเพื่อนบ้าน แอบมากินแน่เลย เยอะมากเลยนะคะ อ้าว น้องขาวก็ตามมา โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย